สวัสดีครับ อยู่พี่กอล์ฟ Golf Story นะครับผม และตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็อยู่ที่หมู่บ้านต้นไม้นะครับ และต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรามีความรู้สึกเสียใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้องปลาคราฟนะครับที่โดนงูกินไปนะครับผม แล้วก็บวกกับน้องๆเพื่อนๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับคอมเมนต์กันบอกว่าอยากจะให้พี่กอล์ฟนะครับซื้อน้องปลาคราฟตัวใหญ่นะครับมาเลี้ยงเพิ่มเติมนะครับ แล้ววันนี้นะครับคำขอของเพื่อนๆน้องเป็นจริงแล้วครับเพราะวันนี้พี่กอล์ฟซื้อน้องปลาคราฟมาแล้วครับอยู่นี่ครับผม นี่คือน้องปลาคราฟนะครับโอ้ดูครับตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่กว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่เอาเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับคือเรียกได้ว่าใหญ่กว่าตัวเดิมเนี่ยโอ้โห5 เท่าเลยมั้งเนี่ยแล้ววันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับแต่พี่ก๊อฟมากับนี่ครับผม <laughs> นี่คือหมูอ้วนนะครับหมูอ้วนตัวสีน้ำตาลแล้วส่วนหมูอ้วนตัวสีดำนะครับไปแอบอยู่แถวหน้าบ้านต้นไม้แล้วนะครับไปไปไปโป้ไปมาเลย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 โอ้ดูครับดูครับโอ้โหวิ่งนำหน้าแล้วครับโอ้ไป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 แล้ว
One eternity later.
ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟมาที่หน้าบ้านต้นไม้ครับแล้วสังเกตดีๆครับนี่ครับหมูอ้วนตัวสีดำนั่งแอบอยู่นะครับโอ้ดูครับเขานั่งนิ่งมากนะครับเขาเปรียบเสมือนเป็นรูปปั้นนะครับ แล้วดูครับเขาคงคิดว่าเราเนี่ยน่าจะไม่เห็นเขานะครับเพราะเขาแอบอยู่หลังตะข่ายนะครับ <laughs> แต่เขาคงจะลืมไปนะครับว่าตะข่ายเนี่ยโปร่งใสมากนะครับ มองเห็นหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะทำแกล้งมองไม่เห็นครับเฮ้ไลลาอยู่ไหนเนาะไลลาอยู่ไหนเนาะ ไลลาอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนาะ เฮ้โป้เห็นไลลาเปล่า <laughs> โอ้โหโป้ทำเสียแผนเดินไปหาไลลาเฉยเลย ทำไมไม่เล่นตัวก่อนล่ะโป้ กลัวไลลาไม่รักเหรอแหมมาถึงแล้วไปหาเขาเลยนะ ดูครับน้องแม่โป้ทำเสียแผนหมดเลยนะไลลาเห็นเราแล้วเนี่ยเห็นไหมโป้โอ้โห แล้วดูบ่อเลี้ยงปลาน้ำมันต้นไม้ของเราครับโอ้โหดูครับสีสันก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่ก๊อฟมาเนี่ยรู้สึกว่าน้องปลาคราฟของว่ายน้ำเล่นกันแล้วนะแต่ตอนนี้นะครับเข้าไปแอบอยู่ในคอนโดปลาหมดเลยนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะลองเรียกเขาดูครับมาเร็ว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 นี่วิชาเรียกปลานะฮะวิชาที่พี่ก๊อฟนะครับสำเร็จจากร้านของพี่หน่อยนะครับเร็ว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  อ้าวทำไมไม่เห็นมีออกมาทั้งตัวเลยอะ แล้วตอนนี้ครับมีผู้ชมด้วยนะ <laughs> คือหน้าแตกคนเดียวไม่เท่าไหร่นะมีผู้ชมมาแอบมองด้วยนะสุดท้ายหน้าแตกเป็น3 เท่าเลยครับเนี่ย
A few minutes later.
โอเคครับน้องปลาคราฟเมินพี่ก๊อฟนะฮะตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมงั้นเดี๋ยวว่านะครับเดี๋ยวเราเอาน้องปลาคราฟนะครับกลุ่มใหม่นะครับที่อยู่ในถุงตอนนี้นะครับมาแช่น้ำเพื่อปรับระดับอุณหภูมิเขาก่อนครับมาแล้วรอบนี้นะครับพี่ก๊อฟไม่ลืมที่จะซื้ออาหารปลามาด้วยครับนี่ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมีน้องๆเพื่อนๆหลายคนเลยครับบอกว่าทำไมพี่ก๊อฟไม่ให้อาหารปลาเลยเอาเป็นว่านะฮะหลังจากที่พี่ก๊อฟนะครับได้ทำการปล่อยน้องปลานี้นะครับออกจากถุงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะให้อาหารทั้งน้องปลากลุ่มใหม่แล้วก็กลุ่มเก่าพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับโอ้โหดูครับพอเขาลงไปในน้ำฮะเขาดิ้นมากเลยครับเนี่ยเหมือนเขาอยากจะลงน้ำเลยนะครับโอ้ดูสิครับเขาแข็งแรงแล้วก็ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งพี่ก๊อฟก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าเขามาเนี่ยเขาจะไปตีกับกลุ่มเก่าป่ะเนี่ยเพราะเขาตัวใหญ่กว่าเยอะมากเลยนะแล้วณตอนนี้นะครับเขามี4ตัวนะครับเนี่ยนี่โอ้โหดูครับยังดิ้นไม่เลิกนะฮะแต่กลุ่มเก่านะครับเหลือแค่3ตัวนะครับผมแล้วตัวเล็กกว่าด้วยนะใจเย็นนะเรามาใหม่นะเราอย่าห้าวอย่าทำร้ายน้องนะเข้าใจเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะให้เขาปรับระดับอุณหภูมิแป๊บนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นพี่กอล์ฟก็จะปล่อยเขาออกมานะครับให้ได้มาเจอกับน้องปลากลุ่มเก่านะครับแล้วรวมถึงให้อาหารเขาด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาจะมีปฏิกิริยาไงบ้างครับผม แล้วระหว่างที่รอให้ปลาเปลี่ยนอุณหภูมินะครับผมเรามาดูหมูกินหญ้าก่อน <laughs> ดูครับให้กินไก่ย่างไม่กินนะฮะไส้กรอกก็ไม่กินนะครับกินหญ้านะครับ อร่อยเหรอพ่อฮะอร่อยเหรอ มีการเอียงหัวทำหน้างงนะฮะแต่เดี๋ยวพอเผลอนี่ก็เล็มอีกนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าหญ้าเนี่ยตอนนี้กอใหญ่มากนะแต่ตอนนี้เหลือนิดเดียวนะฮะเอาละครับเอาอีกแล้วฮะเล็มต่อไปนะครับโอเคอร่อยก็กินนะ แล้วไลลาล่ะไลลาไม่กินกับเขาด้วยเหรอ อิ่มแล้วเหรอหรือว่าไม่กิน อ๋อ ไลลาอยากนอนครับโอเคอ่ะนอนก็นอน แล้วในวันนี้นะครับพอพี่ก๊อฟมาถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะบ่อเลี้ยงปลาของเราครับนอกจากสีจะสวยงามเหมือนเดิมแล้วนะครับพี่ก๊อฟก็ยังไม่เจอกบเลยนะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับรู้สึกชอบมากอยากให้เป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่มา นี่นะครับเพราะเมื่อคืนนะครับฝนไม่ได้ตกนะครับผมก็เลยทำให้สีน้ำเนี่ยไม่ได้ขุ่นนะครับแล้วรวมถึงไม่มีทรายนะครับหรือดินที่ปลิวมากับลมนะครับน้ำของเราก็ยังสีใสเหมือนเดิมเลยนะครับนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะโอเคครับผมตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟรู้สึกว่าน่าถึงเวลาที่เราจะปล่อยน้องปลานะครับกลุ่มใหม่นะครับลงในบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้ได้แล้วนะครับนี่นะครับซึ่งตอนนี้น้องก็ยังอยู่ในถุงนะครับแล้วก็โอ้โหเกเรมากเลยครับพยายามเอาหัวชนถุงนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่าจะห้าวขนาดไหนนะครับจะทำร้ายปลากลุ่มเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้ดิ้นใหญ่เลยนะครับดูท่าทางเขาคงอยากจะออกมามากๆแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเทเลยนะครับ3 2 1ไปเลยโอ้ตอนนี้นะครับน้องปลากลุ่มใหม่นะครับดูสิครับว่ายไปว่ายมาอยู่แถวคอนโดปลาด้วยนะครับเฮ้ยไปชุมนุมอะไรตรงนั้นเฮ้ยน้องปลากลุ่มเก่าออกมาแล้วครับนี่ครับตรงกลางเลยนะฮะสีส้มหนึ่งตัวนะครับ นี่ออกมาทักทายนะฮะโอ้ อุ้ยออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเป็นสองตัวแล้วนะครับกลุ่มเก่านะฮะนี่นะครับเขาออกมารวมกันนะฮะ เฮ้ยดูเหมือนกับว่าเขาจะมาทักทายเพื่อนใหม่นะครับแล้วส่วนเพื่อนใหม่เนี่ยก็ดูเหมือนกับจะไม่เป็นพิษเป็นภัยกันเลยนะเนี่ยเฮ้ยดีจังเลยอ่ะโอ้ตอนนี้นะครับเขาเหมือนกำลังคุยกันนะครับแล้วก็กำลังสำรวจพื้นที่กันนะครับผม นี่แต่น้องปลากลุ่มเก่านะครับตัวนี้ทำไมมาแอบอยู่ตรงนี้ล่ะเฮ้ยไม่หาเพื่อนล่ะนี่ออกมาหาเพื่อนสิเร็วมาหาเพื่อนสิไปแอบอะไรตรงนั้นเดี๋ยวพี่กอบจะเอามือนี่ตอนเขามาแล้ว มาเจอกันแล้วนะครับกับน้องปลากลุ่มใหม่นะครับผม ดูครับโอ้เขาว่ายเล่นกันนะฮะอย่างมีความสุขเลยนะครับนี่มาแอบอยู่ข้างหลังนะฮะดูครับเหมือนเป็นการทักทายกันนะฮะเธอมาจากไหนเหรอมาเที่ยวบ้านฉันไหมล่ะสวัสดีนายชื่ออะไรเราเพิ่งมาใหม่นะพาเราเที่ยวบริเวณรอบนี้หน่อยสินี่ครับส่วนทางนี้นะก็โอ้โหดูครับนี่ว่ายน้ำเล่นกันใหญ่เลยนะฮะน่ารักจังเลยอะโหเพื่อนๆดีเลยครับรู้สึกผิดคาดมากๆเลยครับทีแรกนึกว่าเข้ามานะเขาจะทะเลาะกันนะครับเพราะว่าปลากลุ่มเก่าเนี่ยเป็นตัวเล็กนะฮะส่วนปลากลุ่มใหม่เนี่ยเป็นตัวใหญ่นะครับทีแรกนึกว่าเขามาเนี่ยเขาจะไม่ชอบกันนะฮะแต่ไม่เลยนะครับเอาไปมาดูเหมือนเขาเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับนี่ครับดูครับโอ้เขาว่ายน้ำด้วยกันนะฮะดูสิครับอ๋อนี่ครับอีกกลุ่มนึงอยู่ข้างหลังนะฮะนี่แล้วก็ข้างหน้านะครับ <laughs> สำรวจวนไปวนมาอยู่แถวๆคอนโดปลานะครับนี่น่ารักจังเลยเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วชื่นใจเลยนะฮะโอเคครับหลังจากที่ปล่อยน้องปลาลงไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะทำการให้อาหารเขานะครับผมนี่ครับพอพี่กอล์ฟแกะถุงอาหารนะฮะแล้วพอสองตัวนี้ได้ยินเสียงครับ <laughs> ดูครับโอ้โห กระพริบตามันก็ได้นะเฮ้ย โอ้โหหันมาตาไม่กระพริบเลยนะครับนี่ครับนิสัยคนอ้วนนะฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับได้ยินเสียงแกะถุงขนมถุงอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะฮะมันเป็นอาหารปลากินไม่ได้หมากินไม่ได้เข้าใจเปล่ากินหญ้าไปเลย แล้วส่วนน้องปลานะครับก็เหมือนรู้เลยนะครับว่ากำลังจะได้รับอาหารนะครับนี่มารวมตัวกันนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะโปรยอาหารเขาเลยนะครับเหมือนดีใจนะฮะกระดิกระดาจะได้กินอาหารแล้วโอเคไปเลย3 2 1โปรย ตอนนี้นะครับน้องปลาทุกตัวนะกำลังชุมนุมกันนะครับแล้วก็ดูว่าเฮ้ยอะไรตกลงมาในน้ำเนี่ยมันกินได้หรือเปล่านะเราลองขึ้นไปดูกันไหมเพื่อนเอาสิไปเลยแต่ว่ายังไม่มีใครมาสักตัวเลย <laughs> นี่ครับส่วนทางนี้ก็ยังรอความหวังนะฮะว่าพี่กอล์ฟจะโปรยลงมาให้บ้างหรือเปล่า <laughs> จะกินอาหารปลาจริงเหรอโป้ฮะอะไรล่ะจะกินจริงๆเหรอมันกินไม่ได้เข้าใจไหมเดี๋ยวก็ติดคอหรอกอ้วนเอ้ยแล้วตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟเปลี่ยนลงมานั่งในบ่อเลี้ยงปลานะครับพอพี่กอล์ฟลงมาน้องปลาแตกตื่นหายไปหมดเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วครับโอ้ว่ายน้ำเรียงรายกันอย่างสวยงามเลยนะฮะนี่ครับนี่ไปไหนไปกันนะฮะ อยู่ไหนอะ อ๋อมาแอบข้างหลังนี่ดูเหมือนกับว่าน้องนะครับยังงงๆแล้วก็กลัวๆอยู่นะครับผมก็เลยยังว่ายไปว่ายมาอยู่นะฮะตอนนี้นะครับมาข้างหน้าอีกแล้วนะอ้าวไปข้างหลังอีกแล้วอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเขากลัวพี่ก๊อฟหรืออายกล้องกันแน่นะฮะกล้องไปทางไหนหนีอีกทางนึงเลยนะฮะไหนๆดูสิเอากล้องเข้าไปใกล้ๆเริ่มมาอีกแล้วนี่ครับเริ่มมาข้างหน้าอีกแล้ว <laughs> แม่ปลาคราฟอายกล้องเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วตั้งแต่ที่พี่ก๊อฟโปรยอาหารลงไปนะฮะยังไม่มีใครขึ้นมากินเลยเลยเนี่ยกินสิกินได้นะอาหารปลาเนี่ยไม่ใช่อาหารหมาซะหน่อยต่างจาก2ตัวนี้นะฮะขนาดบอกว่าเป็นอาหารปลานะครับก็ยังจ้องนะครับดูครับลายลาไม่เท่าไหร่นะดูโป้ครับ ยังจะกินอีกเหรอโป้ฮะ ไขมันที่อยู่บนตัวนี้ไม่พอใจเหรอ โอเคครับผมอย่างน้อยนะครับเราก็ได้รู้นะครับว่าเขาเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับโดยที่ไม่ทะเลาะกันเลยนะฮะซึ่งเห็นแค่นี้ก็รู้สึกดีใจชื่นใจแล้วนะครับเอาไว้เดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟค่อยมาทำความคุ้นเคยรู้จักเขาเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะเพราะรอบนี้ดูท่าทางแล้วเขาน่าจะไม่โอเคพี่กอล์ฟ <laughs> โดนปลามือซะงั้นนะโอเคไปว่ายน้ำเล่นกันเถอะไม่รบกวนแล้วล่ะอย่าทะเลาะกันนะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่เพื่อนๆน้องขอกันเข้ามานะครับซึ่งในรอบนี้นะครับพี่กอล์ฟก็เลยจัดให้อย่างเต็มที่เลยนะครับเอาเป็นแบบปลาคาร์ฟไซส์ใหญ่เลยนะคือสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับโอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆน้องชอบคลิปไหนนี่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจกับพี่กอล์ฟด้วยนะผมโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผม ดูครับยังมีหญ้าคาปากเลยนะมากลับบ้านดีกว่าไปแล้วอ้วนมาแล้ว